สวัสดีครับทุกท่านอยู่ผมเปริมี่ครับวันนี้นำเรื่องราวของหลุยส์ฟันเกามาเล่าสู่กันฟังครับโดยกุนซือชาวดัตช์ครับเพิ่งออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้กำลัง ดิ้นรนต่อสู้กับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากครับ ในฐานะแฟนบอลก็ขอส่งกำลังใจให้ครับหวังว่าในทุกขั้นตอนการรักษาจะผ่านไปอย่างราบรื่นครับสำหรับหลุยส์ฟันเกาครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมาก ลำพังแค่โปรไฟล์และประวัติการคุมทีมของเขาเนี่ยก็ ยืนยันถึงคุณภาพครับ ท่วมท้นด้วยความสำเร็จและก็โทฟี่แชมป์ครับ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะมาโฟกัสกันก็คือช่วงเวลา สอง ปีในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งมีหลายโมเมนต์ให้จดจำครับรวมไปถึง ขั้นตอนการคว้าตัวนักเตะมาเสริมแกร่งครับ วันนี้เราไปไล่เรียงกันว่ามีใครบ้างที่ย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในยุคของฟันเกา ดังทำลายต่อไปนี้ครับ อันเดเรล่าครับคือคนแรกครับที่เป็นแข้งผีย้ายมาร่วมทีมของหลุยส์ฟันเกานะครับ มิดฟิลด์สายเลือดบาสครับย้ายจาก แอตเลติกบิลเบาด้วยวัยแค่ ยี่สิบสี่ ปีครับค่าตัวนี้เกือบๆจะ สามสิบ ล้านปอนด์ ก็เป็นห้องเครื่อง ที่แฟนผีชื่นชอบนะครับ มีความมุ่งมั่นขยันทุ่มเทช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยได้ลงสนามต่อเนื่องนักแต่พอ ปรับทุกอย่างให้เข้ากับ การทำงานหลุยส์ฟันกาว วิถีกับบอลอังกฤษก็เป็นตัวหลัก ก็ช่วยให้แมนเต็ดคว้าแชมป์เอฟเอคัพครับส่งท้ายซีซั่นของหลุยส์ฟันกาวมาถึงคนที่สองลุคชอครับ แบ็กซ้ายดาวรุ่งพุ่งแรงของซัมตันครับ ถูกมองว่าเป็นสายเลือดใหม่ที่จะเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งแบ็กซ้าย นะครับต่อจากรุ่นพี่ๆ ลุคชอ ค่าตัวตอนนั้นนี่ก็แตะหลักสามสิบล้านปอนด์ครับเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต ก็ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงหลังจาก ลุยฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ กับทีมชาติอังกฤษด้วยวัยแค่ สิบแปด ปีนะครับ มาถึงคนที่สาม อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่ครับ วานย่ามิลินโควิดซาวิช วานย่าเนี่ยย้ายมาจากโบสโบลิน่าตอนอายุแค่ สิบเจ็ด ปีหน่วยก้านดีในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ก็มองว่า มาลองปั้นดูเผื่อจะผลักดันขึ้นชุดใหญ่ซึ่งมันก็ไม่เป็นจริงครับวันย่าไม่เคยเล่นให้แมนเต็ด ชุดใหญ่เลยสักแมตช์หนึ่งแล้วก็มีปัญหาเรื่อง Work Permit ด้วยนะครับ ก็ทำให้ต้องย้ายทีมในช่วงปี สองพันสิบหก ครับและปัจจุบันก็ เป็นมือหนึ่งครับของโตริโนในศึกเกาโชซาติลี่แล้วก็มีชื่อติดทีมชาติเซอร์เบียชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงคนที่สี่ มาคอสโรโคนะครับ ตอนนั้นอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์นะครับ โลโฮเนี่ย เป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยที่ฟานเกาดึงมาเพราะต้องการจะเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งสามเซนเตอร์แบ็ก ซึ่งโรโฮเนี่ยเล่นได้ทั้งเซนเตอร์และก็ตำแหน่งแบ็ก วิงแบ็กทางฝั่งซ้าย เหมือนที่เขาทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมโดดเด่นครับ ชุดที่ช่วยให้อาร์เจนตินาได้รองแชมป์บอลโลก สองพันสิบสี่ นะครับ ปัญหาหลักๆของโรโฮก็คือสภาพร่างกาย แล้วก็ปีแรก ปรับตัวไม่ได้ครับ ฟานเกาก็ไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ แต่พอยุคมูรินโญ่คุ้นเคยกับอังกฤษมากขึ้นนะครับ ก็เล่นได้ดีมีช่วงที่ผลงานโดดเด่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตอนเล่นคู่กับฟิลโจน คนที่ห้า ดอกจันไม่เลยเพราะนี่บทบาทเยอะครับ อังเคลดิมาเรีย เพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาชุดรองแชมป์เวิลด์คัพที่บราซิลนะครับ ดิมาเรียเนี่ย ทุบสถิตินักเตะค่าตัวแพงสุดของแมนเต็ดณตอนนั้นนะครับ ค่าตัว ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับ ย้ายมาสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดท่ามกลางความคาดหวัง มหาศาลนะครับ คนที่หกครับ เป็นนักเตะลาตินอเมริกาอีกแล้วครับ ราเนลฟาลเกา ยอดดาวยิง โคลอมเบียในยุคนั้นนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี ยืมตัวมาจากโมนาโกครับ โดยที่ก่อนหน้านั้น เขาโชคร้ายครับ ไปบาดเจ็บหนัก แล้วกลับมาไม่เหมือนเดิม แล้วตลอด หนึ่งปีที่เล่นกับแมนยูไนเต็ดเนี่ย ฟาลเกาก็มีปัญหาเรื่องร่างกายไม่ฟิต แล้วก็เจ็บง่าย ก็แค่ลงเล่นไป ยี่สิบเก้า นัด ยิง สี่ ประตู ซึ่งมันก็ น้อยเกินไปกว่าที่สโมสรจะพิจารณาการเซ็นสัญญาถาวรครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาปีเดียวแล้วก็ต้อง bye bye นะครับ มาถึงคนที่เจ็ด ดาเล่บินครับ นี่คือนักเตะที่ผูกพัน แล้วก็ คุ้นเคยสำหรับหลุยส์ฟันกาเป็นอย่างดีครับ เพราะพ่อของเขา แดนนี่บินเนี่ย เป็นทั้งลูกทีมสมัยอยู่อาแจ็คชุด คว้าแชมป์ยุโรป แล้วก็เป็นผู้ช่วยในชาติฮอลแลนด์ครับ บินเนี่ยถูกแมนเต็ดซื้อมาตอนนั้นเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลีกดัตช์ด้วยนะ ในตำแหน่ง กองกลางในฐานะตัวแทนของไมเคิลคาริกระยะยาว แต่ทำไปทำมาเนี่ย ด้วยความเป็นนักเตะอเนกประสงค์ครับ ฝันเกาก็ลองจับมาเล่นเซนเตอร์บ้าง สุดท้าย ลงหลักปักฐานได้ดีกับแบ็กซ้าย ก็ยึดแบ็กซ้ายมาตลอดนะครับ ที่เล่นในทีมของฟันเกา มาถึงคนที่แปด ก็เป็นอีก ผลิตผลจากอาแจกครับ ทิโมธีโฟซูเมนซ่า อันนี้นี่เป็นดึงมาจากอะคาเดมี่ของอาแจ็คเลยครับ ตอนนั้นอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ก็ขัดเกลาอยู่ในเยาวชนปีศาจแดงพักใหญ่ครับหลุยส์ฟานกัลเห็นฟอร์มได้รับรายงานจากอะคาเดมี่ ก็ให้โอกาสลงเล่นในทีมใหญ่ครับ ทั้งฟูลแบ็กทั้งเซนเตอร์ ซึ่งโฟโซเมนซ่าเองก็ดูมีแววนะกับการ ลงเล่น ให้ทีมของหลุยส์ฟานกัล แต่ มันพัฒนาการมันขาดตอน พอหมดยุคฟานกัลไปเนี่ยมูรินโญ่แทบจะไม่ใช้งานก็ถูกส่งไปให้ฟูลแลมคริสตัลพาเลซยืมตัวและเจอปัญหาบาดเจ็บรุมเร้าด้วย สุดท้ายก็ต้อง ย้ายออกไปครับก็ไปเล่นกับไบเออร์เลเวอร์เซน จนถึงตอนนี้นะครับเด็กคนที่เก้าครับวิกตอร์บาลเดสคนนี้ก็เป็นลูกทีมเก่าของหลุยส์ฟานกัลตอนที่คุมบาร์เซโลนานะครับ ก็มาในฐานะตัวสำรอง ความสำเร็จในสมัยในตอนที่อยู่กับบาร์ซ่าอาจจะเยอะแต่ด้วยสภาพร่างกายตอนนั้นอายุสามสิบสองปีแล้ว ก็จะอยู่ช่วงปลายนะครับก็เอามาเผื่อเหลือเผื่อขาด มีโอกาสลงเล่นในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่สองนัดนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับโมนาโกไปเล่นกับซองดาริแอสและก็มิลสโบปัจจุบันก็แขวนถุงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน อีกสองคนครับที่ย้ายมาในช่วง ตลาดมกราคม สองพันสิบห้า นะครับ ซาดิกเอล ฟิตูรี ย้ายมาตอนนั้นไม่มีตอนนั้นเนี่ยฟอร์มเด่นกับซัลฟอร์ดซิตี้ เป็นทีมท้องถิ่นนะครับอายุ ยี่สิบ ปีอดีตก็เคยเป็นเยาวชนของแมนซิตี้ นะครับแต่ นักเตะลิเบียรายนี้ก็โดนกำแพงแล้วก็อุปสรรคมากมายนะที่ทำให้เขาก้าวไม่ถึง นะสุดท้ายก็ต้องเอ่ออำลาทีมไปแบบ เอ่อไม่ได้มีคนพูดถึงนะครับปัจจุบันก็เป็นนักเตะไร้สังกัดนะครับส่วนอีกคนหนึ่ง แอนดี้เคลเลต เป็นนักเตะที่แมนเต็ดยืมตัวจากโบตันซึ่งก็เป็นทีมละแวกในแมนเชสเตอร์นั่นแหละครับ ก็เป็น คนที่อยู่ใน เยาวชนไม่ได้เล่นทีมชุดใหญ่นะครับจากนั้นมาก็ไปเล่นกับวีแกนเชสเตอร์ฟิลด์มีนอตเคาน์ตี้ปัจจุบันก็เล่นกับทีมนอกลีกอย่างไกลี่นะครับในช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบห้า ก็มีเมมฟิสเดปายเข้ามาเป็นสีสันใหม่ในทีมของหลุยส์ฟันเกานะครับ ก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับเดปายกับฟันเกาเพราะว่าเขาเป็นคนให้โอกาสแจ้งเกิด กับทีมชาติฮอลแลนด์ในบอลโลก สองพันสิบสี่ แล้วก็ วีรกรรม อันยอดเยี่ยมแล้วก็สะเดา กับซีซั่นทิ้งทวนที่ พี วี ไอ เฟนของเดปายเนี่ย มันทำให้หลายคน คาดหวังว่าเขาจะเฉิดฉายในสีเสื้อปีศาจแดง แล้วก็มารับเบอร์เต็ดเบอร์เจ็ดนะครับ จ่อจาก อังเคลดิมาเรียนะครับ ก็อยู่กับทีมแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นนะฮะย้ายไปอยู่กับลียงซึ่งก็กลายเป็นเวทีที่ทำให้เขา เรียกความมั่นใจคืนมา แล้วก็พัฒนาผลงานการเล่นให้ดีขึ้นด้วยก้าวเป็นตัวหลักของลียงแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์ แล้วก็ผลงานดีครับจนกระทั่งซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนานะครับก็เป็น นักเตะที่มาผิดช่วงผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยสำหรับเดอปาย ไม่แน่เหมือนกันถ้าถ้ามาในช่วงที่ก้าวแกร่งกว่านี้เขาอาจจะทำผลงานได้ดีกว่านี้สำหรับการสวมเสื้อเบอร์เจ็ดของปีศาจแดงนะครับคนที่สิบสามครับ มาเตโอดาเมียน ฟูลแบ็กดีกรีทีมชาติอิตาลีนะครับตอนนั้นอายุ ยี่สิบห้า ปีย้ายจากโตริโนค่าตัว สิบ หก ล้านปอนด์นะครับแรกๆดีเลยกองหลังอิตาลีมันต้องเหนียว แล้วดาเมียนเล่นได้ทั้งซ้ายและขวา ก็ถือว่าเออหลายคนมองแล้วเออมันน่าจะดีนะ แต่ไปมาเจอความเร็วของบอลอังกฤษเล่นงาน เสียศูนย์เลยนะครับแล้วก็จากนั้นมาก็ลงเล่นแบบ เคอะเคอะเขินเขินไม่ค่อยเอ่อได้ผลงานคุณภาพเท่าไหร่ก็ต้องย้ายกลับบ้านเกิดไปเล่นปาม่า ก่อนที่อินเตอร์มิลานจะเห็นฟอร์มที่ดีก็ดึงมาร่วมทัพ ได้แชมป์กัลโช่เซเรียอิตาลีฤดูกาลที่แล้วพร้อมกับอเด็กแก๊งแข้งผีครับโรเมลูกากูอเล็กซันเชสและก็แอชชี่ยังนะครับอ่าก็นั่นคือดาเมียน ก็ถือว่า แรกๆดีแต่ช่วงหลังเหี่ยวไปนะครับ จากนั้นครับคนที่สิบสี่ บาสเตียนชวายสไตเกอร์ ตอนย้ายมาเนี่ยจากบาเยิร์นมิวนิก อายุก็สามสิบนะแต่สภาพร่างกายมันโรยลาแล้ว แล้วก็จำไว้เลยนะครับนักเตะที่เสือใต้ปล่อยให้แมนยูเนี่ย ถ้าไม่ไร้ประโยชน์กับทีม ก็เนี่ยครับสภาพ ร่วงโรยลา ซึ่งบาร์ตี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แม้ว่า character เขาจะโดดเด่นมีความเป็นมืออาชีพสูงไม่ได้เล่นก็ไม่บ่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ลงเล่นแค่สามสิบห้าเกมในช่วงหนึ่งปีครึ่งนะครับคนที่สิบห้า มอร์กานชไนเดอร์ลิน ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดยอายุตอนนั้น ยี่สิบห้า ปีและค่าตัวก็ใกล้ๆกับอายุของเขาเนี่ยแหละครับ ตอนเล่นกับนักบุญในโดดเด่นแต่ตำแหน่งเป็นฟิลตัวรับนะครับ ก็เป็นอีกคนที่เจอปัญหาย้ายจากสโมสรเล็กๆมาเล่นกับแมนยูไนเต็ด ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ตอนอยู่เซาแฮมป์ตันเนี่ยไม่ค่อยเจ็บนะอยู่แมนยูไนเต็ดเนี่ยปัญหารุมเร้าเยอะเลย ก็ไม่สามารถลงหลักปักฐานได้ตามความคาดหวัง ตอนแรกเนี่ยมีแววถึงขนาดจะเป็นตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสเลยนะ แต่พอโอกาสลงสนามกับปีศาจแดงน้อยเนี่ยก็ต้องแยกย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตัน แล้วปี สองพันยี่สิบ ก็กลับไปเล่นกับนีซในลีกของฝรั่งเศสนะครับก็อีกคนหนึ่งที่น่าเสียดาย นะครับมาแล้วเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานที่หวังไว้ คนที่สิบหกนะครับ เซคิโอโรเมโร ย้ายมาตอนนั้น ยี่สิบแปด ปี โดยไม่มีทีมต้นสังกัดนะครับ โรเมโรเนี่ยเป็นลูกทีมของหลุยส์ฟันกาวตอนอยู่กับอาร์เซนอัลมา ก็รู้มือกันเป็นอย่างดี โรเมโรก็เป็นผู้รักษาประตูของอาร์เจนตินา ชุดที่ได้แชมป์รองแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ย้ายมาเนี่ย เพราะว่าหลุยส์ฟันเกาเอามา วางแผนไว้ว่าตอนนั้นดาวิดเคอาร์กระแสแรงว่าจะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ ก็เอามาเผื่อเหลือเพื่อขาดเพราะฝีมือไม่ต่างกัน ก็เป็นตัวหลักในช่วงแรกเลยตอนที่ เดเคอาร์ ยังไม่เอ่อลงเอยว่าจะเอายังไงกันแน่ แต่สุดท้ายตำนานแฟกมรณะครับ ก็ทำให้ เดเคอาร์ ไม่ได้ย้ายอยู่กับราชันชุดขาว แล้วก็ต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ด โรเมโรก็ต้องกลับเป็นสำรองครับ โดยปริยาย มาถึงคนที่ สิบเจ็ด อันนี้ก็หลายคนน่าจะจำได้ดีนะครับ อองโตนี่ มาร์ซิยาว ตอนนั้นอายุแค่ สิบเก้า ปีครับ ย้ายมาจากโมนาโก ค่าตัวเบื้องต้นเนี่ย สามสิบหก ล้านปอนด์ แล้วก็มี add-on ที่อาจจะพุ่งทะลุหลัก ห้าสิบ ล้านปอนด์ได้เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเปิดฉากอย่างร้อนแรงครับ มาร์ซิยาว ในการที่ลงเล่น นัดแรก เปิดซิงในการลงสำรองและยิงลิเวอร์พูลได้ในแดงเดือด คือเล่นได้ทั้งกองหน้า แล้วมาเล่นปีกซ้ายได้ด้วย สลับกันอยู่อย่างนี้ครับ มันจะเป็นยุคของฟานกาล มูรินโญ่ โอเล่กุนนาโซชา จนถึงราฟลังนิก ซึ่งก็เป็นคนส่งให้มาร์ซิยาวเนี่ยไปเล่นแบบยืมตัวกับเซบีย่า ซึ่งประกาศแล้วว่า <laughs> ยังไงก็ไม่เซ็นถาวรแน่ และซัมเมอร์นี้มาร์ซิยาวจะต้องกลับมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด ส่วนอนาคตว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไง จะอยู่หรือไปบอกมาครับ มาร์ซิยาวยิงได้ เจ็ดสิบเก้า ประตูจาก สองร้อยหกสิบเก้า เกมภายใต้สีเสื้อปีศาจแดงครับ มาถึงคนที่ สิบแปด ได้แก่เรแกนพูครับ เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งครับ ตอนนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ย้ายมาจากนิวพอร์ตเคาน์ตี้ ก็แววดีก็เลยดึงมาเผื่อจะปั้นไหว แต่สุดท้ายก็เหมือนกับดาวรุ่งหลายๆคนที่ไปไม่ถึงดวงดาวครับ ก็ได้ลงเล่นนัดเดียวครับ ในยูโรปาลีกที่เจอกับมิดทิลแลนด์ในฐานะตัวสำรองนะครับ นั่นก็เป็นความทรงจำเดียวของเรแกนพูกับปีศาจแดง ซึ่งณตอนนี้ก็เล่นอยู่กับลินคอล์นซิตี้ในลีกวันนะครับ นั่นคือ สิบแปด นักเตะครับ ที่ย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในยุคของหลุยส์ฟันเกานะครับ ส่วนสุดท้ายนี้ก็หวังว่าหลุยส์ฟันเกาครับ จะเอาชนะมะเร็งต่อมลูกหมากได้ แล้วไปได้สวยครับกับภารกิจทิ้งทวนภายใต้การคุมทีมของเขากับทีมชาติฮอลแลนด์ในศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ครับ